สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับหลังจากที่เราได้สร้าง Layout นะครับแล้วก็นำเข้า Object ต่างๆ ในโปรเจกต์ของเราครบแล้วนะครับ เราก็จะมากำหนด Event Sheet ต่างๆ กันนะครับ อันดับแรกเลยในหน้าเมนูนะครับ เราก็จะมาที่ e-menu นะครับ ไปที่ Add Event นะครับ แล้วก็เลือก Mouse on Object Click Click to Shoot นะครับ แล้วก็เลือก btn Play ถ้าคลิกที่ปุ่ม btn play นะครับ add action แล้วก็ system นะครับ go to layout game done โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมารันนะครับ layout ทดสอบหน้าแรกกันดูนะครับเมื่อเปิด layout ขึ้นมานะครับ แล้วคลิกที่ปุ่ม play นะครับ ก็จะมาที่หน้านี้เรียบร้อยนะครับ แต่สังเกตว่านะครับหน้าเกมของเรานั้นนะครับ ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์นิดนึงนะครับ ไปที่เกมฝึกพิมพ์ เลือก behavior กดบวกนะครับ จากนั้นก็เลือกเป็น behavior แบบ sine นะครับ แล้วก็ปิดลงไป ในที่นี้จะกำหนดเป็น angle นะครับ period เป็น 1 นะครับ แล้วก็ magnitude ในที่นี้จะใช้ 3 ก็แล้วกันนะครับ ส่วนปุ่มนะครับก็จะใส่ behavior เหมือนกัน กดบวกนะครับ แล้วก็จะเลือก behavior แบบ sine เช่นเดียวกัน แล้วก็จะกำหนด movement เป็น size นะครับ period 1 magnitude สัก 4 ก็แล้วกันนะครับทีนี้จะรันทดสอบหน้าเมนูหลักใหม่นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์น่าสนใจขึ้นมาแล้วนะครับ พอแตะที่ปุ่ม play ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมากำหนดอีเวนต์ในหน้าเกมกันนะครับ ดับเบิลคลิก e game ขึ้นมานะครับทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาโดยการคลิกขวา add global variable นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่า ran ย่อมาจาก random นะครับ ก็คือสุ่มนั่นเอง กดโอเค จากนั้น add event ขึ้นมานะครับ ไปที่ system ครับ เลือก on start of layout add action นะครับ เราจะมากำหนด text box กันก่อนนะครับกำหนด text box ไปที่ set css style ของ text box นะครับ ให้ตัวหนังสือเป็นสีแดงนะครับ done add action text box set css style นะครับ จากนั้นลบคำว่า color ออกนะครับ พิมพ์คำว่า font นะครับ ขีด size นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดเป็นตัวเลขก็คือนะครับ 62 px นะครับ ย่อมาจาก pixel done add action ขึ้นมาอีก ไปที่ text box set css style นะครับ ลบ color ออก พิมพ์คำว่า text นะครับ ขีด align นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก red ตรงนี้ให้เป็น center นะครับ ให้อยู่ตรงกลาง done add action check box แล้วก็ set focus นะครับ เพื่อให้แสดงเคอร์เซอร์กระพริบด้วยนะครับ เมื่ออยู่หน้า เมื่อมีการโชว์กล่องนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมา run ทดสอบดูนะครับ run layout ในหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นเคอร์เซอร์กระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือเป็นสีแดงนะครับ ถ้าเราพิมพ์ข้อความลงไปเราก็จะเห็นตัวหนังสือสีแดงขนาด 62 พิกเซลนั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็จะมากำหนดนะครับ โดยการ add action ขึ้นมาไปที่ array แล้วก็ clear นะครับทำการล้างข้อมูลใน array ถ้ามีข้อมูลอยู่นะครับ จากนั้นก็ add action ขึ้นมา ไปที่นะครับ array แล้วก็ set size นะครับ เป็นการเตรียมพื้นที่ที่จะเก็บข้อมูลคำศัพท์ต่างๆนะครับ โดยจะมากำหนดขนาด width ตรงนี้นะครับ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างสัก 5 คำศัพท์ก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะพิมพ์เลข 5 ลงไปตรงช่อง width นะครับ คลิกที่ done เสร็จแล้วคลิกขวาที่ลูกศรสีเขียวนะครับ add นะครับ sub event ขึ้นมาไปที่ array นะครับ เลือก for each element นะครับ แล้วก็ เลือกเป็นตำแหน่ง x นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ array 1 มิตินะครับ done จากนั้น add action ขึ้นมานะครับ ไปที่ array อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก set at x นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ลบ0ออกทั้ง 2 ช่องเลยนะครับ ในช่อง x ข้างบนนี้เราก็พิมพ์ array นะครับ พิมพ์ตัว a ขึ้นมาแล้วดับเบิลคลิกที่ array พิมพ์จุดนะครับลงไปหรือ dot ลงไป แล้วก็เลือก cur x นะครับ ทีนี้ value นะครับที่เราจะใส่เข้าไปในนี้นะครับ ก็คือนะครับคำศัพท์ที่เราจะบรรจุลงไปนะครับ ในที่นี้นะครับ จะอธิบายนะครับผ่าน Notepad ให้ฟังนะครับว่าการพิมพ์นะครับก็คือจะใช้การ token at นะครับ เสร็จแล้วรูปแบบของ token at นั้นนะครับ ก็จะอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ ว่าเราเอาข้อมูลอะไรลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงที่เราจะเอาไปเก็บก็คือ array cur x นะครับ แล้วก็คำศัพท์แต่ละคำนั้นนะครับ เราจะทำการแบ่งนะครับแต่ละช่องด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการพิมพ์ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับคำศัพท์คำที่ 1 ก็คือ ant นะครับ comma 0 semicolon นี่คือ 1 ชุดคำสั่งนะครับ หรือว่า 1 ชุดคำศัพท์ จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัว text ที่เป็นคำศัพท์นะครับ แล้วก็คั่นด้วยคอมมาส่วนตัวเลขข้างหลังนี้จะอ้างอิงถึงเฟรมรูปภาพนะครับ ก็คือมีเฟรม 0 เฟรม 1 เฟรม 2 เฟรม 3 เฟรม 4 นะครับ จากนั้นก็นะครับ คลุมดำเลยนะครับ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นคลิกที่ Done โอเคนะครับ เมื่อเราบรรจุคำศัพท์ลงไปใน array เรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเรียกฟังก์ชันนะครับ ให้นำคำศัพท์นั้นมาแสดงทำอย่างไรนะครับ ก็คลิกขวาที่ System นะครับ เลือก Add เลือกเป็น blank sub event นะครับ จากนั้น add action ขึ้นมา ไปที่ฟังก์ชันนะครับ เลือก call function นะครับ จากนั้นเราก็จะตั้งชื่อฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า vocab นะครับ vocab คลิกที่ done นะครับ เมื่อเป็นการเรียกฟังก์ชันเราก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ add event ไปที่ฟังก์ชันเลือก on function นะครับ ก็ใช้ชื่อฟังก์ชันเดียวกันก็คือ vocab นะครับ คลิกที่ done จากนั้นคลิกขวาที่หน้าฟังก์ชันขึ้นมาไปที่ add sub event นะครับ เลือก array แล้วก็เลือก is empty นะครับ แปลว่า array ว่างหรือเปล่านะครับ ในที่นี้ก็ให้คลิกขวาที่ is empty แล้วก็เลือก invert นะครับ แปลว่า array ยังไม่ว่างนะครับ ถ้า array ยังไม่ว่างจะให้ทำอะไรนะครับ เราก็ add action ขึ้นมา ไปที่ system นะครับทำการ set value นะครับ จากนั้นนะครับ value ที่เราจะให้มีการสุ่มค่านี้ก็คือพิมพ์คำว่า int ขึ้นมาก่อนนะครับ int นะครับ วงเล็บเปิดวงเล็บปิด เอาเคอร์เซอร์มาไว้ในวงเล็บนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า random ขึ้นมานะครับ หลัง random ก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดอีกนะครับ จากนั้นเอาเคอร์เซอร์มาไว้ในวงเล็บใน random แล้วก็พิมพ์ array ขึ้นมานะครับ array dot width นะครับ พิมพ์ตัว w ลงไปแล้วก็ดับเบิลคลิกที่คำว่า width จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done นะครับ เมื่อสุ่มค่าได้แล้วทีนี้เราก็จะโชว์ค่านะครับทำอย่างไรนะครับ เราก็ add action ไปที่ text vocab นะครับ แล้วทำการ set text นะครับทำการ set text ซึ่งค่าที่เราจะนะครับเอามาโชว์นั้นนะครับ เราก็จะต้องทำการ trim ก็คือตัดค่านะครับ โดยการโทเค็นค่านั้นออกมานะครับ จากค่าที่เราสุ่มได้ก็คือ rand นะครับใน array นี้นะครับ และก็เมื่อเราเก็บค่า 2 ค่านะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ and แล้วก็ comma 0 คำศัพท์คำว่า ant ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตำแหน่งเป็น0นะครับ ตัวนี้ก็จะตำแหน่งเป็น1นะครับ ในการโชว์ภาพก็คือตำแหน่ง 1 โชว์ตัวอักษรก็คือตำแหน่ง 0 นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราก็เลยต้องระบุเลข 0 ลงไปนะครับ เราก็ copy คำสั่งนี้เลย Ctrl C นะครับจากนั้นก็ Ctrl V ลงไป done นะครับ เมื่อโชว์ข้อความแล้วทีนี้นะครับ โชว์คำศัพท์แล้วทีนี้เราก็จะโชว์ภาพด้วยนะครับ แล้วก็ add action ไปที่ image นะครับ แล้วก็ทำการ set frame นะครับ ให้โชว์ภาพ โชว์ภาพเนื่องจากว่าภาพนั้นเป็นตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่งเหมือนกันกับตัวนี้แหละครับ แต่ให้ใส่ int นะครับ ก็คือให้มันแปลงเป็นตัวเลขนะครับ ก็คือ integer โดยระบุตัวเลขที่จะเอามาโชว์นั้นคืออยู่ตำแหน่งที่1นะครับ นี่คือตำแหน่งที่ 1 ของแต่ละคำศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยต้องพิมพ์เป็นเลข 1 นั่นเองนะครับแล้วก็ copy Ctrl C นะครับ แล้วก็เอามาวางลงไป done นะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อนะครับโชว์คำศัพท์เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการลบคำศัพท์นั้นออกจาก array นะครับ โดยการ add action ไปที่ array นะครับ แล้วก็เลือก delete นะครับ index ตรงนี้ก็คือชื่อตัวแปร ran นั่นเองนะครับ พิมพ์ตัว r ขึ้นมา แล้วก็ดับเบิลคลิกลูกโลกสีเขียวชื่อว่า ran แล้วก็ done นะครับ เมื่อลบเสร็จไปจนหมดทุกคำศัพท์นะครับ array ก็จะว่างนะครับ เราก็จะให้ไป game over นะครับทำอย่างไรก็คลิกขวาที่หน้า array นี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็ add นะครับ แล้วก็มาเลือก else นะครับ หมายถึง array ว่างแล้วนะครับ เพราะว่าคำศัพท์ถูกสุ่มขึ้นมาใช้หมดนะครับ จนไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับ เราก็ add action ไปที่ system นะครับ เลือก go to layout นะครับ ชื่อว่า game over นั่นเอง แล้วก็ done นะครับ จากนั้นเราก็จะมาตรวจสอบการพิมพ์คำศัพท์นะครับว่าถ้าพิมพ์คำศัพท์ถูกต้องก็จะให้ไปโหลดคำศัพท์อื่นๆ มาทำงานต่อไปทำอย่างไรนะครับ เราก็ add event ขึ้นมานะครับ ไปที่ text box นะครับ เสร็จแล้วเลือก compare text นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วก็นะครับ text ตรงนี้เอามาจากไหนนะครับ ที่เราจะตรวจสอบก็จะตรวจสอบมาจากที่ชื่อว่า text vocab นะครับ ที่ปรากฏอยู่นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก text vocab ขึ้นมา แล้วเลื่อนไปที่คำสั่ง text นะครับ ดับเบิลคลิกที่ text นะครับ ก็จะเป็นการพิมพ์ข้อความลงในตรงนี้ให้เรา ทีนี้ในส่วนของเคสหมายถึงนะครับ การเช็คคำศัพท์ว่าสิ่งที่คุณพิมพ์ตรงตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเลือกเป็น insensitive ตรงนี้หมายความว่าพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ถือว่าถูกหมดนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้พิมพ์ตรงตัวนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่จะต้องตรงให้หมดทุกตัว เราจะต้องเลือกตรงนี้ให้เป็น sensitive ด้วยนะครับ แล้วก็ done จากนั้นคลิกขวาขึ้นมาหน้า text box นะครับ แล้วก็เลือก add เลือกเป็น sub event นะครับ ไปที่ system นะครับ แล้วก็เลือก trigger once while true นะครับคำตอบนี้เมื่อมันตรงนะครับ ให้มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องเพียงครั้งเดียวนะครับ เราก็ add action ไปที่ system นะครับ แล้วก็ wait นะครับ รอสัก 1 วินาทีก่อนนะครับ จากนั้นก็ add action ให้ text box นี้นะครับ set text ทำการ set text ให้เป็นค่าว่างนะครับ นั่นก็คือให้ลบข้อความที่เราพิมพ์ไปออกไปนะครับ แล้วก็ add action function นะครับ call function ไปเรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่าฟังก์ชัน vocab นะครับ ให้ไปเรียกคำศัพท์คำใหม่ขึ้นมานะครับ done นะครับ ทีนี้เราจะมารันทดสอบกันดูนะครับไปที่ run layout นะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่ม play นะครับคำศัพท์แรกสุ่มได้ cat นะครับ เราก็จะพิมพ์คำศัพท์ลงไปนะครับ พอถูกแล้วก็จะเป็นสุ่มคำศัพท์คำใหม่มานะครับ สุ่มได้ ant นะครับ เราก็พิมพ์ ant ลงไปนะครับ สุ่มได้ bird นะครับ เราก็พิมพ์ลงไปนะครับ สุ่มได้ egg นะครับ ทีนี้สุ่มได้ dog ถ้าเราพิมพ์นะครับ ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือเป็นการพิมพ์แล้วก็ตรวจคำศัพท์แล้วปรากฏว่าเราพิมพ์ผิดนะครับ เพราะว่าตัวแรกนั้นเป็นตัว D ใหญ่นะครับ เราจะต้องพิมพ์ให้ตรงนะครับ ต้องพิมพ์เป็น D ใหญ่นะครับ DOG นะครับ พอถูกแล้วก็จะ game over เพราะว่าคำศัพท์หมดพอดีนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำอีเวนต์เมื่อกดปุ่ม Home ให้กลับหน้าหลักนะครับ เราก็กลับมาที่ e game over ขึ้นมานะครับ ไปที่ add event นะครับ เสร็จแล้วไปที่ mouse on object click นะครับ click to shoot เลือก btn home done add action system go to layout menu done นะครับ จากนั้นเราก็มาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ run layout ใหม่กด play เข้ามาสุ่มได้ cat นะครับ เราก็พิมพ์ cat ลงไปนะครับ สุ่มได้ bird นะครับ เราก็พิมพ์ bird ลงไป สุ่มได้ dog นะครับ เราก็พิมพ์ dog ลงไป สุ่มได้ egg แล้วก็สุ่มได้ ant เป็นคำสุดท้ายนะครับ ก็กลับเมนูหลักก็คลิกปุ่มนี้นะครับ ก็จะทำงานนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือการทำเกมฝึกพิมพ์นะครับ เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์นะครับ ใช้ในการเป็นเกมฝึกเติมคำก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเกมฝึกพิมพ์ดีดนะครับ เราก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้นะครับ หรือเกี่ยวกับการตั้งค่าเวลานะครับ เพื่อให้เกมสนุกสนานยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงก็ลองไปประยุกต์กันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ